ต้องย้อนกลับไปในช่วงวันที่ 12 เขาไปเจอร่างผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ตรงบริเวณสวนป่ายูคาลิปตัสริมถนนตำบลอ่างแก้วจังหวัดอ่างทองแล้วหลังจากนั้นเมื่อไปตรวจสอบเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายยอดรักคุณผู้ชมครับเป็นคนงานตัดไม้สังเกตตรงน้ำลายฟูมปากเมื่อกี้ที่ขึ้นภาพให้ดูเนี่ยนะฮะจนกระทั่งทางญาติๆเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวนายยอดรักเนี่ยตายแบบน้ำลายฟูมปากเพราะก่อนจะตายเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นคนงานรับเหมาตัดไม้ยูคาลิปตัสแล้วก็เบื้องต้นเนี่ย ผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่สบายได้หยุดงานไปใช่ไหมแล้วเพิ่งจะกลับมาตัดไม้เนี่ยเป็นวันแรกเห็นบอก
ค่ะ
ไปบอกกับเพื่อนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเจอว่าไปนั่งอยู่ข้างคูน้ำแล้วก็นอนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำแล้วน้ำลายฟูมปากตาย
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นปริศนาเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นวงจรปิดหน่อยไหมเมย์สุดท้ายเรื่องนี้มันเป็นยังไง
คือวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าทางด้านของยอดรักกับเพื่อนอีก3คนรวมเป็นทั้งหมด4คนเนี่ยเข้ามาทำงานตรงบริเวณแถวแถวป่ายูคาลิปตัสนี้ที่มีการเสียชีวิตเนี่ยนะคะซึ่งยอดรักเนี่ยมีการขับรถเข้ามาเพราะว่าป่าที่จะเสียชีวิตเนี่ยจะไปทางซ้ายมือค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีทางนั้นเพื่อนก็คือคุณวินัยเนี่ยมาด้วยหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเข้าไปจุดตรงนั้นแล้วนะคะก็จะเห็นทางด้านของเพื่อนเนี่ยคุณวินัยออกมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งที่บริเวณรถที่จอดอยู่ข้างนอกก่อน
แล้วคนตายอ่ะ
คนตายเดี๋ยวก็จะเดินตามออกมากินด้วยเหมือนกันค่ะที่บริเวณรถ6ล้อเนี่ยนะคะเพื่อรอที่จะเข้าไปตัดไม้ค่ะ
อ๋อ
ก็จะมีการเดินเข้ามาตรงนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นทางด้านของยอดรักเนี่ยออกมากินหมูปิ้งกับเพื่อนเนี่ยเดินออกมา
อ่ะ ขอข้ามเลยแล้วกันเอาตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเอาตอนที่เขาว้าวุ่นหน่อยได้ไหมใช่ไหมเมย์
เนี่ยแหละค่ะมันจะมีช็อตสำคัญใช่ก็คือตอนเขาเนี่ยมีการเดินเข้าออกก็เข้ามากินน้ำธรรมดาแต่มันจะมีช็อตที่
มันจะมีช่วงแบบ ว้าวุ่นละ นี่ เมย์วิ่งแล้ว บางช่วงอยู่แกวิ่งฮะ
ใช่ค่ะเหมือนหนีอะไรมาใช่ค่ะ
เนี่ยเหมือนแกไปเจออะไรมา ก่อนน้ำลายจะฟูมปากมีอีกใช่ไหมครับเมย์
ใช่ ใช่ค่ะซึ่ง
เนี่ย
หลังจากนั้นเนี่ยรอบแรกเนี่ยที่วิ่งออกมาเนี่ยเหมือนกับว่ายอดรักเขาบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเขาเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงแต่ว่าแอนเนี่ยเป็นแฟนของเพื่อนเขาที่มาเป็นคนงานตัดไม้ด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเสียงผู้หญิงที่ยอดรักได้ยินนะเขาไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็เลยวิ่งออกมา
นี่
แอนก็เลยเดินตามออกมาค่ะ
ก็คือต้องดูว่ายอดรักมันเป็นอะไรเอาง่ายๆถูกไหมฮะอยู่ๆบอกได้ยินเสียงผู้หญิงแต่แอร์เป็นผู้หญิงบอกฉันไม่ได้ส่งเสียงร้องแกจะวิ่งไปไหนอ่ะต่อมาครับ
ใช่ ใช่ รอบสองปรากฏว่ากล้องวงจรปิดตัวที่10ค่ะยอดรักหลังจากกลับเข้าไปก็วิ่งออกมาอีกเป็นรอบที่2แล้วคราวนี้แอนเนี่ยก็วิ่งตามออกมา
อ้าว เดี๋ยวดูนะฮะนั่นเท่ากับว่าแอนชวนกลับไปใหม่
ใช่
ชวนกลับไปแล้ว
บอกยอดรักเป็นอะไรเข้ามาดูเนี่ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ากล้องวงจรปิดตัวที่13
นี่
10:02 น.จู่ๆจะเห็นคุณแอนเนี่ยเดินข้ามมายังร้านค้า เพื่อจะมาซื้อธูปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อแต่ไม่น่าจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าจุดที่เข้าไปทำงานเนี่ยเหมือนมีผู้หญิงตายอยู่ก่อนหน้านี้
แอนก็เลยคิดว่ายอดรักมันโดนผีหลอก
ได้ยินเสียงผู้หญิงอะไรหรือเปล่า
ก็เลยมาซื้อธูปให้ในเพภาพยอดรักตอนวิ่งเข้าวิ่งออกหน่อยก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้คือซื้อธูปแล้วใช่ไหม
ใช่เข้ามาซื้อ
ก็คือคิดว่ายอดรักน่าจะโดนผีหลอกก็เลยวิ่งหน้าตาตื่นไม่เป็นไรฮะไม่มีนัยยะกลับไปที่ยอดรักวิ่งเข้าวิ่งออกเลย
ค่ะ
สุดท้ายคุณผู้ชมฮะเขาตายแล้วมันก็เลยกลายเป็นปริศนาว่าถ้าดูจากวงจรปิดเนี่ยเปิดภาพวิ่งเข้าวิ่งออกเลยฮะ ตรงนี้ไม่มีนัยยะฮะไม่เกี่ยวกับเขาแล้วฮะนี่ฮะเพราะวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่อย่างนี้แหละเราไปเจอเพื่อนชื่อว่าวินัยคนในวงจรปิดเมื่อกี้เราก็ถามบอกวินัยตอนไปตัดต้นไม้ด้วยกันเนี่ยมีกี่คนวินัยบอกรวมกันหมดเลยนะพี่มี4คนมียอดรักมีผมวินัยมีน้องแอนแล้วก็มีหนุ่ย เขาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดไม่มีใครไปทำร้ายเนี่ยนะฮะทางด้านนายยอดรักอยู่ๆยอดรักเองก็พูดขึ้นมาว่าได้ยินเสียงผู้หญิงแล้วก็วิ่งเนี่ย
อืมค่ะ
ตอนยอดรักวิ่งออกมาฮะ จริงๆเนี่ยเขาบอกยอดรักไม่ได้วิ่งแค่มุมถนนนะ
ค่ะ
วิ่งไปถึงสี่แยกไฟแดงจนกระทั่งเพื่อนบอกเป็นอะไรยอดรักอะก็สงบสติก็เลยลากกลับไปตัดยูคาลิปตัสใหม่หลังจากนั้นก็วิ่งออกไปอีกสุดท้ายยอดรักวิ่ง3รอบคุณผู้ชมฮะ แล้วก็เลยต้องเอายอดรักบอกเฮ้ยมึงนั่งสงบสติอารมณ์ตรงร่องน้ำแล้วกันและทุกคนก็ไปตัดไม้
อืม
จังหวะที่ทุกคนทิ้งให้อยู่ตรงร่องน้ำและไปตัดไม้10
ค่ะ
นาทีเดินกลับมายอดรักกลายเป็นศพคว่ำหน้าในน้ำนี่ถ้านึกเชื่อเรื่องผีก็คงจะเชื่อเนี่ยนะ แต่ถ้าถามว่าหลอนก็เป็นไปได้ ถามบอกแล้วทำไมน้ำลายฟูมปากเจ้าตัวบอกก็นั่นดิพี่เพราะตอนที่พลิกศพขึ้นมาน้ำลายฟูมปากฮะแล้วเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจตั้งแต่ตอนเจอยอดรักคว่ำหน้าในน้ำโทรศัพท์ไปที่1669ประเด็นเลยว่ามีใครทำร้ายไหมยืนยันว่าตอนยอดรักวิ่ง3รอบไม่มีใครทำร้าย ทั้งผมทั้งคนในตัดไม้ไม่เคยมีปัญหากับเขาส่วนถามว่าเขากินอะไรก่อนนั้นหรือเปล่าเลยทำให้เขาช็อกตายก็บอกว่ากินข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่ไหม
ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็น้ำในกระติก ไม่มีอย่างอื่นฮะนอกจากข้าวเหนียวเท่านั้นมีเสียงเพื่อนซึ่งวันนี้ก็ไม่รู้ว่ายอดรักอยู่ๆทำไมหน้าคว่ำตายในหนองน้ำเนี่ยฮะแล้วน้ำสกปรกด้วยฮะ
ใช่น้ำสกปรกไอ้ที่ว่าดำๆเนี่ยค่ะคือมันเกิดจากการหมักหมมของใบแล้วก็กิ่งยูคาลิปตัสหมักหมมอยู่มันก็จะมีกลิ่นขึ้นมาก็ไม่แน่ใจว่าถ้าจมน้ำลงไป
อ๋อน้ำลายฟูมปาก
ใช่แล้วไปเจอน้ำสีดำกลิ่นเหม็นแบบนี้จะทำให้เกิดน้ำลายฟูมปากได้หรือเปล่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่ยอดรักไม่สบายมาก่อนหน้านี้หยุดงานไปหลายวันเนี่ยเพราะว่ายอดรักเนี่ยเหมือนไม่ได้เสพยาด้วยก็เลยเกิดอาการป่วยสะเงาะสะแงะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะฮะคนเราไม่เสพยาต้องแข็งแรงดิอันนี้อะไรฮะไม่เสพยา
ถอนไงช่วงถอน
ไม่เสพยาแล้วยิ่งรู้สึก
ช่วงไม่มีแรง
ไม่เสพยาควรจะต้องแข็งแรงแต่อันนี้กลายว่าไม่เสพยาแล้วอ่อนแออย่างเงี้ยเหรอฮะ ต่อไปจะไปสอนใครได้แล้วเนี่ย
ช่วงถอนไงฮะจะเป็นช่วงถอนหรือเปล่า
อ๋อช่วงถอนไหนฟังเสียงเพื่อนหน่อยดิฮะ
9 โมงแล้วก็กิน ข้าวเหนียว
ครับ
กับ ข้าวเหนียวคนละห่อ
ครับ
แล้วก็ หมูย่างคนละ3 ไม้แล้วก็เริ่มทำงานกัน
อืม อืม
แล้วส่วนน้องสาวกับน้องเขยเนี่ยมาตามมาที่หลังประมาณสัก
อืม
20 นาทีก็ตามมา
ครับ
วิ่งไปทีแรก
ครับ
น้องสาวไปตามกลับมาก่อน
อืม
วิ่งเที่ยว2เขากลับมาเองแล้ววิ่งเที่ยว3คือเขาถือมีดไปเนี่ยน้องสาวก็ไปตามกลับคนแถวนี้ก็เห็นตำรวจที่
อืม แล้ว ตำรวจเขาก็เห็น
เขาก็เห็นคนที่ขับรถนะเขาบอกผมก็เห็น
อ่า ครับ
ไปถามสปอ
แล้วใครเป็นคนเอากลับมารอบที่สามอะพี่
น้องสาว
น้องสาวกลับมาพอกลับมาถึงนี่
แล้วผม แล้วก็มานั่งตรงนี้
อ่า
เสร็จปุ๊บทีเนี้ยแดด
ก็เห็นแดดมันร้อน
มันก็เริ่มจะร้อนแล้วเขาบอกว่าเอ้ยมานั่งพักนี่ก่อนผมก็พยุงมา
อืม พยุงมานั่งตรงนี้
มานั่งตรงนี้นี่
แล้วพี่ก็ไปทำงานต่อกัน
แล้วก็บอกว่านั่งพักเนี่ยให้ยังวันนี้ไม่ต้องทำงานแล้วพักไปก่อนเลยทีเนี้ยน้องเขยมันเดินมาเอากระติกน้ำเขาไม่เห็นว่ากระเป๋าลอยผมก็เลยวิ่งมา
ครับ วิ่งมาดูเลยวิ่งมาดูก็เห็นสภาพศพนอนคว่ำหน้า
ใช่ใช่ผมก็ลากขึ้นมาน่ะลากมาในร้าน
พี่ลากขึ้นมาตรงนี้แล้วตอนลากขึ้นมาน้ำลายฟูมปากไหมพี่
ฟูมแล้วครับทีนี้น้องเขยก็บอกว่าพี่ลองปั๊มหัวใจดูไหมทีนี้น้ำลายมันออกมา
อืมอืม อืมอืมอืม
นั่นแหละ ให้น้องสาวโทร 1669
อ่ะ ขอดูบ่อน้ำหน่อยดิเมื่อกี้ที่สกปรกอ่ะลองดูสักนิดหนึ่งคือคนเราถ้าศพคว่ำหน้าร่างคว่ำหน้าไปในหนองน้ำอันนี้เป็นไปได้ไหมว่าเหมือนกับหายใจเข้าไปหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ อืม
เอาบานลงให้หมดนะฮะให้ดูน้ำสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะนี่ฮะ อันนี้คือน้ำที่ศพเนี่ยคว่ำหน้า
ใช่ค่ะความหน้า
ล่าสุดผลชันสูตรออกมาแล้วเม
ค่ะผลชันสูตรค่ะก็ออกมาแล้วบอกว่าผู้ตายคือคุณยอดรักเสียชีวิตด้วยภาวะจมน้ำค่ะ
แล้ววิ่งเข้าวิ่งออกแล้วไปจมน้ำตายได้ไงอ่ะ
มันจะมีจุดที่เหมือนเพื่อนบอกว่าเอ้ยไปนั่งพักอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้ที่เราชี้ภาพนิ่งอะค่ะมันจะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เขาไปนั่งพักแล้วก็เหมือนกับว่ามาเสียชีวิตอยู่ในบ่อตรงนี้
ทั้งหมดนี้ตำรวจเชื่อว่าไม่ใช่เป็นการฆาตกรรม
ค่ะ
จบเรื่องนี้ฮะ